ในเมืองเวสต์บรูก รัฐเมน ผู้คนเห็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่เมื่อเดือนมกราคมปี 2019 แผ่นนี้เป็นเหมือนม้าหมุนในฤดูหนาว มันหมุนอยู่ในแม่น้ำเพรซัมสกอต ชาวบ้านเรียกมันหลายชื่อ ตั้งแต่ซูซานน้ำแข็งขี้เกียจ ไปจนถึงวงล้อที่แข็งตัวและหมุนได้ คาดว่ามันกว้างประมาณ 91 เมตร ทำให้มันเป็นแผ่นน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาแผ่นหนึ่งเลย น่าแปลกที่แผ่นน้ำแข็งหมุนได้ไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเคยปรากฏในสถานที่ต่างๆ เช่น รัสเซียและวอชิงตันมาก่อน พวกมันเกือบเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบเสมอ แล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์บางคนในปี 1997 คิดว่าเป็นเพราะน้ำในแม่น้ำทำให้เกิดกระแสน้ำวนรอบๆก้อนน้ำแข็ง ทำให้มันกลายเป็นวงกลมอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม ในปี 2016 นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ อ้างว่ากระแสน้ำช่วยให้แผ่นเหล่านี้เกิดขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิทำให้พวกมันหมุน น้ำอุ่นจะทำให้น้ำแข็งละลายและจม ทำให้เกิดกระแสน้ำวนที่ทำให้มันหมุน น้ำยิ่งอุ่น มันก็ยิ่งหมุนเร็วขึ้น เคยได้ยินเรื่องไฟเฮสดาเลนในนอร์เวย์ไหม มันไม่เหมือนแสงเหนือ ให้นึกภาพว่าไฟเหล่านี้เป็นลูกบอลที่ส่องแสง มีผู้พบเห็นพวกมันตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 30 เป็นอย่างน้อย สิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ปรากฏขึ้นในหลายสีและหลายรูปทรง บางครั้งมันก็กระพริบ และบางครั้งมันก็ลอยสบายๆอยู่ในอากาศ ไฟเฮสดาเลนสามารถเกิดขึ้นได้ 10-20 ครั้งต่อสัปดาห์ทั้งกลางวันและกลางคืน มันอาจอยู่เพียงไม่กี่วินาทีหรืออาจจะนานกว่า 1 ชั่วโมง ที่น่าสนใจคือไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ความพยายามที่จะทำความเข้าใจแสงเหล่านี้ รวมถึงโปรเจกต์เฮสดาเลนเริ่มขึ้นในปี 1983 และโปรเจกต์ต่อๆมาเช่นโปรเจกต์สามเหลี่ยม แม้จะมีการวิจัยอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่มีข้อยุติเกี่ยวกับที่มาของแสง คำอธิบายบางส่วนได้แก่ มันอาจเป็นวัตถุจากอวกาศ เครื่องบิน หรือภาพลวงตา ทฤษฎีหนึ่งเชื่อมโยงแสงกับฝุ่นจากการทำเหมือง ทฤษฎีหนึ่งกล่าวถึงพลาสมาที่เกิดจากอากาศและฝุ่นที่แตกตัวเป็นไอออน ระหว่างการสลายตัวของเรดอน หินกระดิ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และนี่คือจุดต่อไปของเรา ในทัวร์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอันลึกลับ คุณจะพบพวกมันได้ในบัคส์เคาน์ตี้ สหรัฐอเมริกา ถ้าคุณใช้ค้อนหรือหินก้อนอื่นเคาะมัน มันจะเริ่มส่งเสียง นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาพวกมันอยู่ แต่มันก็ยังคงเป็นปริศนา และมีสมมุติฐานมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน ปัจจัยต่างๆ อย่างขนาดและรูปร่างของก้อนหิน และการเรียงซ้อนกันอาจส่งผลต่อเสียงที่พวกมันทำ แต่ปัจจัยเหล่านี้เพียงอย่างเดียวไม่ทำให้มันส่งเสียงได้ แม้เสียงมักจะถูกอธิบายว่าเป็นโลหะ แต่ก็อาจจะเกิดจากความหนาแน่นของหินและความเครียดภายใน ไม่ใช่แค่ปริมาณธาตุเหล็ก การทดลองในช่วงทศวรรษที่ 1960 ชี้ให้เห็นว่าความสามารถในการส่งเสียงนั้นมาจากความเครียดภายใน ไม่ใช่สภาพอากาศภายนอก หินมีชีวิตที่พบกลางทุ่งหิน แสดงถึงการขยายตัวหรือผ่อนคลายหลังจากถูกตัด ซึ่งบ่งบอกถึงความเครียดที่ยืดหยุ่นอยู่ภายใน การผุกร่อนที่ช้าในทุ่งแห้งๆ อาจทำให้เกิดความเครียดเหล่านี้ได้ ทฤษฎีการถ่ายทอดความเครียดกล่าวว่า หินเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนสายกีตาร์ หินที่คลายความเครียดจะส่งเสียงทุ้ม แต่หินที่มีแรงเครียดจะสะท้อนความถี่ที่ต่างกัน มันยังคงส่งเสียงได้เมื่อนำออกมาจากทุ่ง ซึ่งนำไปสู่เรื่องเล่าเกี่ยวกับการขโมยพวกมัน ขณะนี้ในทุ่งส่วนใหญ่ไม่มีหินก้อนเล็กๆแล้ว และการทำลายหินก้อนใหญ่จะทำให้พวกมันหยุดส่งเสียง ต้องใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่เพื่อเคลื่อนย้ายหินก้อนเล็กๆที่เหลือ ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่า1 ตัน มาดูเรื่องบั้งไฟพญานาคกันดีกว่า พวกมันเกิดขึ้นในแม่น้ำโขงในเอเชียเท่านั้น ลูกไฟเหล่านี้เกิดขึ้นตลอดแม่น้ำที่ทอดยาว 250 กิโลเมตร ลูกไฟเรืองแสงสีแดงลอยขึ้นมาตามธรรมชาติจากน้ำขึ้นไปในอากาศ มีตั้งแต่เป็นลูกไฟลูกเล็กๆ ไปจนถึงขนาดเท่าลูกบาสเกตบอล จำนวนลูกไฟนั้นแตกต่างกันไป ตั้งแต่หลายสิบถึงหลายพันลูกต่อคืน สามารถพบเห็นได้ตลอดทั้งปี แต่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นเยอะในช่วงพระจันทร์เต็มดวง ในช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วง ทำไมล่ะ นั่นแหละ ที่เป็นความลึกลับของบั้งไฟพญานาค บางคนอธิบายปรากฏการณ์นี้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าก๊าซฟอสฟีนที่ติดไฟได้จากสภาพแวดล้อมที่เป็นหนองน้ำอาจเป็นสาเหตุได้ อย่างไรก็ตาม บางคนแย้งว่าการติดไฟโดยธรรมชาติไม่น่าจะเป็นสาเหตุ คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อีกข้อเกี่ยวข้องกับลูกบอลพลาสมาที่ลอยอย่างเป็นอิสระ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกระแสไฟฟ้าที่พื้นผิวถูกปล่อยลงในสารละลาย แต่สิ่งเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในการทดลองในห้องแลบไม่ใช่ตามธรรมชาติ เรามาต่อกันที่ลูกบอลสายฟ้า มันเป็นสิ่งที่เจอได้น้อยมาก ลูกบอลเรืองแสงที่ปรากฏขึ้นในอากาศ มันชอบเกิดขึ้นใกล้กับพื้นดินในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง และเกิดขึ้นร่วมกับสายฟ้าปกติ อาจเป็นสีแดง ส้ม เหลือง ขาว หรือน้ำเงิน และมักมีเสียงฟู่และกลิ่นแปลกๆตามมาด้วย ลูกบอลแสงนี้มักจะเกิดอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที เคลื่อนที่แล้วก็หายไป มันจะหายไปเงียบๆ หรือมีเสียงแตกเบาๆ ลูกบอลสายฟ้าอาจดูเหมือนเป็นอันตราย แต่ปกติแล้วจะไม่เป็นอันตราย แน่นอน บางครั้งมันอาจเผาหรือทำให้สิ่งของละลายได้ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายกับเรา นักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น หรือเกี่ยวข้องกับสายฟ้าปกติยังไง ผู้คนสร้างทฤษฎีขึ้นมามากมาย เช่นปฏิกิริยาของอากาศ หรือก๊าซแปลกๆ พลาสมาความหนาแน่นสูง การหมุนวนของก๊าซเรืองแสง แม้แต่รังสีไมโครเวฟที่ติดอยู่ในฟองพลาสมา ก็ยังมีอยู่ในทฤษฎี แต่อย่าสับสนกับลูกปัดสายฟ้า มันไม่เหมือนกัน มันเหมือนสายร้อยลูกปัด และมันเกิดขึ้นเมื่อสายฟ้าฟาดลงมาเพียงเสี้ยววินาที ตอนนี้เราอยู่ที่ดินแดนแห่งความเงียบมาปิมี่ มันอยู่ใกล้กับสถานที่นี้ในเม็กซิโก เรื่องราวเล่าว่าในพื้นที่ทะเลทรายแห่งนี้ คุณไม่สามารถรับสัญญาณวิทยุหรือพูดคุยกับใครได้เลย ในเดือนกรกฎาคม ปี 1970 จรวดจากยูทาห์ออกนอกเส้นทางแล้วก็ตกลงที่นี่ มันมีโคบอลต์บางชนิดอยู่ เจ้าหน้าที่ต้องขนดินจำนวนมากออกจากจุดเกิดเหตุ จากการเคลียร์พื้นที่ในครั้งนี้ทำให้ดินแดนแห่งความเงียบกลายเป็นตำนานไปแล้ว ผู้คนพูดถึงแม่เหล็กแปลกๆที่รบกวนวิทยุ รวมทั้งพืชและสัตว์ที่มีการกลายพันธุ์ และชาวบ้านก็เอาด้วย ส่งเสริมให้เป็นการท่องเที่ยวในภูมิภาค เอาล่ะ ตอนนี้เรามาพูดถึงดวงอาทิตย์กัน มันไม่ใช่แค่ลูกบอลไฟลูกใหญ่ มันมีชั้นนอกที่เรียกว่าโคโรนา ให้คิดว่ามันเป็นเสื้อแจ็คเก็ตกันแดดที่มองไม่เห็น ซึ่งทำจากก๊าซ ปกติแล้วคุณจะมองไม่เห็นมัน เนื่องจากดวงอาทิตย์สว่างมาก แต่ก็มีวิธีอยู่ ในช่วงสุริยุปราคาเต็มดวง เมื่อดวงจันทร์เคลื่อนมาบังระหว่างเรากับดวงอาทิตย์ โคโรนาจะปรากฏขึ้นอย่างสว่างไสวและเป็นสีขาว โคโรนานั้นร้อนจัด ร้อนกว่าพื้นผิวดวงอาทิตย์ด้วยซ้ำ ซึ่งค่อนข้างแปลก นักวิทยาศาสตร์กำลังทำการศึกษาเรื่องนี้ พวกเขาพบสิ่งที่เรียกว่าการระเบิดความร้อนที่ยิงจากดวงอาทิตย์เข้าสู่โคโรนาทำให้เกิดการระเบิด และทำให้สิ่งต่างๆร้อนขึ้น แต่นั่นอาจเป็นคำตอบเพียงส่วนเดียว คุณจะเห็นว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์เป็นเหมือนพื้นที่ที่ปกคลุมด้วยสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กเหล่านี้สร้างรูปทรงเท่ๆบนดวงอาทิตย์ เหมือนกับวงแหวนและลำแสง กล้องโทรทัศน์พิเศษช่วยให้เรามองเห็นรูปแบบเหล่านี้ได้อย่างใกล้ชิด โคโรนาทอดยาวออกไปในอวกาศ และจากจุดนั้นมันส่งลมสุริยะที่เคลื่อนผ่านระบบสุริยะของเรา อนุภาคของมันเร็วมาก จนหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ มีจุดเจ๋งๆ ที่เรียกว่าหาดกัวลาเซลังงอ ที่คุณสามารถไปเที่ยวชมได้เฉพาะตอนน้ำลงเท่านั้น เวลาจะเปลี่ยนแปลงทุกวัน คุณจะไปที่นั่นไม่ได้ถ้าน้ำขึ้น ส่วนใหญ่แล้วมันจะซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเล ในแผนที่ก็ไม่มี แต่เมื่อน้ำเหมาะสม มันก็โผล่ขึ้นมา เหมือนเป็นซาลาเดอูยูนีเวอร์ชันมาเลเซีย ผู้คนเรียกมันว่ากระจกแห่งท้องฟ้า เพราะเมื่อไม่ได้อยู่ใต้น้ำ มันจะกลายเป็นเงาสะท้อนขนาดยักษ์ของท้องฟ้า ซึ่งเป็นจุดที่ดีมากในการจะถ่ายรูปลง IG นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วเนี่ย ที่นี่ก็ยังเป็นที่อยู่ของสัตว์ทะเลมากมาย เช่นหอยลายและหอยทะเลที่อยู่ไปทั่วชายฝั่ง